รีวิวนะครับให้คุณอภิรักษ์นะครับ ก่อนไรเดอร์จะมารับนะครับผมไรเดอร์กำลังมาแล้ว เดี๋ยวผมส่งข้อมูลรถให้นะ อ่า ให้คุณอภิรักษ์นะ เดี๋ยว test เป็นกีตาร์เป็นเสียง clean ก่อนนะ โอเค อันนี้ตัว bridge นะครับ volume นะครับ โทนนะครับ อ่าตัดคอยครับ ตัดคอยตัวหลังนะครับ อันนี้ hum ครับ ผมบอกอ่าตัวนี้ผม set up ให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ค่อนข้างเอ่อเตี้ยเลยนะครับ สายเตี้ยมากนะครับผม ต่อมาแก๊กผสมคู่นี้นะครับ ปกติ อันนี้คือใช้ไมค์ iPhone อัดนะครับ ผมไม่ได้ผ่านเอฟเฟกต์ใดๆนะครับ อ่าแก๊ก middle นะครับ ก็จะมีเสียงจี่เบาๆปกติเนาะ single coil เสียงคือปิกอัพที่เป็น Alnico เนี่ย Alnico V เสียงดีมากนะครับ เนี่ยแก๊ก bridge หนาเลย แก๊กผสม bridge กับ middle แก๊ก middle นะครับ เห็นความแตกต่างทุกแก๊กเลย ต่อมาแก๊ก middle ผสม bridge neck ครับ โอ้โห ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือแบบหล่อมาก อ่า เสียงแตกครับ ตัวหลังเงียบกริบนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ใช้งานปกตินะครับ คุณอภิรักษ์นะครับ เนื่องจากตัวนี้ผม setup ให้ค่อนข้างต่ำนะ สายหกนี่อยู่ประมาณประมาณสองมิลนะ สายสายหนึ่งนี่ต่ำมากๆนะครับ อาจจะมีสายแกว่งไปโดน fret บ้างอะไรเล็กน้อยนะครับ พวกช่องประมาณช่องนี้ก็ก็โดยรวมก็ใช้งานได้ปกติดี พวกนี้มันไม่ออกแอมอยู่แล้วนะครับ แค่สายแกว่งไปโดนนะครับ แต่ไม่ออกแอมนะครับผม เนี่ยดีสายเปล่า ถ้าอยากให้ไม่มี buzz ถ้าอยากให้ไม่สายแกว่งโดนก็ยก saddle ขึ้นนะครับ แต่ที่ผม set up ให้เรียบร้อยแล้ว คอตรงปกติ คอตรงมากๆนะครับ ค่อนข้างตรงเลยทีเดียว อันนี้จูน E flat ไว้นะครับ ถ้าไปจูน E เฉยๆก็ได้เหมือนกันนะครับ สบายๆนะครับ คันโยกอยู่ในคันโยกอยู่ เดี๋ยวผมใส่ไปให้นะครับ โอเค ขอบคุณครับไรเดอร์กำลังมานะครับ